มามาเร็วๆนั่ง
แกเห็น
นี่นั่ง อ้าว เอาใหม่ค่ะ ทุกคนร้องเพลงให้พี่เปียเร็ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
Birthday
Happy birthday
Birthday เอาเลยนะ
เอามาเอามา
เฮ้ ย
ดีๆนะกูยังอยากกินเค้กเลยนะถือดีๆนะ
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you รอบนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาไหมเอาไหม
Happy birthday to you
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเป่าไปเป่าพี่เปียวเลยเร็ว
มามาเป่าเลยลูกเร็วมา
ไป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 
ไปเลยให้น้องแอปไปด้วย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
โอ้ยได้คุยกันเนาะ ลูกคอยอยากเป่า.